สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับวันนี้ผมมีรถเก๋งซีดานขนาดกลางนะครับมารีวิวให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับกับตัว Toyota Vios นะครับเป็นตัวยอดนิยมนะครับผมแล้วก็เป็นที่ถูกใจแล้วก็ขายดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับของวัยรุ่นนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว 1.5e ปี 2017 นะครับราคาเพียง 379,000 บาทนะครับได้เป็นรถสีดำนะครับแบบนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างหายากนานๆมาทีนะครับใครถูกโฉลกกับรถสีดำนะครับต้องรีบจับเลยนะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับด้านหน้านะครับไฟหน้าจะได้เป็นไฟแบบ Multi Reflector นะครับไฟหน้าโคมไฟสภาพใสๆสวยๆนะครับเงาๆเลยนะครับมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวกระจังด้านหน้านะครับจะได้เป็นแบบสีดำนะครับซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับค่อนข้างจะดูดุดันแล้วก็ดูทับเข้ากันมากๆเลยนะครับ สำหรับตัวผิวพรรณฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันต่างๆตัวรถนะครับยังคงมีเห็นเด่นชัดนะครับผม ขอบด้านข้างนะครับชิดๆนะครับการันตีนะครับรถไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอนนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับขอบ 15 นะครับมาพร้อมกับตัวยางมิชลินนะครับสำหรับตัวยางมิชลินตัวนี้จะได้เป็นยางปีใหม่ไปนะครับปี 2023 นะครับนำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับสภาพดอกยางลึกๆเหลือๆนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับมือจับประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้นะครับก็มีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรอบคันนะครับก็ด้านหน้านะครับสังเกตด้วยสายตานะครับก็ประมาณนะครับ40นะครับแล้วก็รอบคันนะครับประมาณ60นะครับ สภาพสีบางเดิมนะครับโรงงานเลยนะครับสีดำนะครับ สีสม่ำเสมอกันนะครับผมนะสวยๆเลยนะครับ เข้าไปดูภายในกันนะครับ สำหรับภายในของเขานะครับจะได้ออกเป็นสี two-tone นะครับผม แผงกั้นประตูนะครับก็จะเป็นสีเบจนะครับตัดด้วยสีดำนะครับ สภาพเดิมๆโรงงานนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับคมคมชัดทุกจุดนะครับผม นะ กระจกพับไฟขอกระจกปรับไฟฟ้าออโต้นะครับแล้วก็ ฝั่งออโต้เฉพาะฝั่งผู้ขี่นะครับ ตัวเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสภาพสวยๆตึงๆนะครับสีน้ำตาลนะครับ นะตะเข็บเดินด้ายต่างๆสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับนำไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับผม สภาพสวยๆไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ กระจกพับไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเข้าไปนั่งนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะครับดูเลขไมล์กันนะครับว่า ไมล์ 90,000 นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปหรือเปล่านะครับ ดูเรือนจอเรือนไมล์นะครับคันนี้ไมล์วิ่งไปได้ 90,000 โลนะครับผม สำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับก็ได้เครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะครับสามารถเชื่อมต่อ USB AUX ตรงนี้ได้เลยนะครับ แอร์ก็ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะครับก็หมุนมือปกตินะครับ สำหรับตัวหัวเกียร์ของเขานะครับจะได้เกียร์แบบอัตโนมัติ Super CVT นะครับสามารถ ปัดเข้าหาตัวนะครับบวกลบได้นะครับ แผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับสีไม่ซีดไม่จางนะครับผมนะรถไม่ค่อยได้ตากแดดนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับมีเก๊เก็บของมาให้1จุดนะครับแล้วก็มีสีโครเมียมขอแบบออกเป็นสีเงินนะครับผมนะตัดให้ดูหรูหรามากขึ้นนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับนะ ในส่วนของหัวน็อตนะครับของตรงประตูนะครับ ไม่เคยขยับหรือว่า โดนถอดนะครับ ไปซ่อมแซมทำสีใดๆนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ก็ยังคงแนบสนิทนะครับ ไม่มีรอยละอองสีใดๆพ่นทับนะครับผม ในส่วนของน็อตนะครับ ด้านแก้มข้างนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับหรือถูกถอดด้วยประแจเครื่องมือช่างใดๆนะครับ ฝั่งของเบาะผู้ขับขี่เบาะผู้โดยสารนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับนำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ภายในของเขาก็จะมีที่วางแก้วมาให้ทั้งหมด 1 จุดนะครับ ด้านในนะครับพี่ตรงเพดานสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นออกสีทูโทนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ดับเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ ผมฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังขอบชิดๆนะครับ ไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะครับ ไฟเบรกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ สัญลักษณ์รุ่นตัว E นะครับ อยู่ครบนะครับ ไม่ว่าตัว Vios นะครับ ผมสัญลักษณ์ต่างๆ โลโก้ต่างๆ อยู่ครบนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ทั้งหมด 2 จุดนะครับ ผมนี่นะครับ ไฟเบรกต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ มีไฟเบรกรุ่นที่ 3 มาให้นะครับ ก็อยู่ภายในนะครับ พร้อมกับกระจกตัวด้านหลังไร้ฝ้านะครับ เข้ามาดูในส่วนของเบาะขอครับเป็นในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับ กับเจ้าตัว Vios นะครับผมกระเป๋าเดินทาง2ใบนะครับ ก็เก็บได้สบายนะครับผม ตัวล้อยางอะไหล่นะครับ เดี๋ยวทางเรามีการติดตั้งไปให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็พวกเครื่องมือแม่แรงนะครับ ตอนนี้จะมีแต่ถุงเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวเราติดไปให้นะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างบอดี้นะครับผมนะรถไม่เคยโดนตัดต่อนะครับทำสีนะครับ ไม่มีรอยรองสีพ่นทับนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะครับ ที่เป็นสีไข่ขาวนะครับ เดิมๆนะครับ ผมในสภาพเดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ผม ด้านในนะครับเม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุดเลยนะครับ ผมเป็นตัวสวยงามนะครับ ไม่มีบิดไม่มีงอนะครับนี่สภาพเดิมๆของเขาเลยนะครับ สำหรับตัวรางน้ำนะครับ เม็ดอาร์คกลมคมชัดนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับหรือว่าโดนถอดโดนขันออกไปนะครับ ผม ฝากระโปรงสภาพเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยซ่อมแซมใดๆนะครับนะเนื่องจากรถคันนี้นะครับ ไม่เคยผ่านการชนหนักมา หรือว่าตัดต่อนะครับ มีการจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุดนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ ผิวพรรณรถบางเดิมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผิวพรรณบางเดิมนะครับ สภาพสีดำๆสวยๆใหม่ๆนะครับ ผมนะหายากด้วยนะครับ สีนี้นะครับ เข้ามาดูในส่วนของฝั่ง ผู้โดยสารนะครับ ฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ แผ่นเพจนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สำหรับรุ่นของเขานะครับ เป็นปี 2017 ตรงรุ่นนะครับ ตัวเลขตัวเครื่องนะครับ พวกนี้สามารถนำไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้นะครับ นะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ ด้านแก้มเช่นเดียวกันนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ นะครับ หัวน็อตเกลี้ยงๆนะครับ นะ สำหรับคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษผมมีให้นะครับ สนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0831318826 นะครับผมเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดนะครับ ภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ เป็นตัวที่อึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผม ภายในห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ จุด mark สีแต้มสีต่างๆจากทางโรงงานนะครับ ก็อยู่สมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับผม จุดแปะสติกเกอร์มอกนะครับ เรียบเนียนนะครับ ไม่มีรอยร้องสีพ่นทับนะครับ เม็ดอาร์ตนะครับ ตามปั๊มต่างๆนะครับ กลมๆคมๆนะครับยังมีให้เห็นนะครับ หัวน็อตด้านแก้มไม่เคยขยับนะครับ รวมถึงที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ ตาปั๊มในส่วนของโตโยต้าอยู่ชัดๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ จุดแปะสติกเกอร์นะครับ ผมก็ ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยร้องสีพ่นทับนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ ผมนะฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดหรือว่านำไปทำสีนะครับเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะครับกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ผม แผ่นกันความร้อนนะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับ ก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ผม ขาด้านหน้าตรงๆนะครับสวยๆไม่มีรอยบิดรอยงอนะครับ พวกรูกลมๆของตัวคานแล้วก็รวมถึงในส่วนของหัวน็อตนะครับ ตรงคานด้านหน้านะครับ ไม่เคยโดนถอดหรือว่าถูก ขันถูกแกะออกไปนะครับ ขออนุญาตทวนอีกทีนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Vios 1.5e นะครับปี 2017 นะครับ กับเลขไมล์เพียง 90,000 เท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษผมมีให้นะครับ 2.59 4 ปี 2.79 5 ปี แล้วก็ 2.99 607 ปีนะครับ คันนี้กับราคาค่าตัวนะครับ เพียง 379,000 บาทครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์ขึ้นไว้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากการรบกวนนะครับ พี่ๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ